สำหรับคนที่จะมาเล่น Mechanic ในคลาส3เหมือนกับผมนะครับ เรามาดูกันว่าควรเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง โดยผมจะบอกให้ทั้งสายรถเข็น สายหุ่นยนต์แล้วก็สายขี่ยานวางป้อมเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก subscribe เลยนะครับ และขอฝากร้าน YADA Game Center ไว้ด้วยนะครับ ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย เพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถเติมผ่าน Line แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้ บริการดีมากๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย เดี๋ยวขอเริ่มที่ออฟแมวก่อนเลยละกันนะครับสำหรับสายรถเข็นเราจะแบ่งออกเป็น 2 สาย ก็คือสายที่คีกับสายที่ไม่คีครับสายคีออฟแมวที่อาวุธและเครื่องประดับจะเป็น sharp ทั้งหมด แล้วก็ออฟรองเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือว่าค่าคีก็ได้ครับโดยสายนี้เราสามารถเล่นกับการวางป้อมอันใหม่ก็ได้ เพราะว่าป้อมมายิงติดคีได้นะครับและเราจะเล่นคู่กับอาวุธใหม่ของคลาส3ซึ่งบวก15 จะทำให้การใช้สกิลมอไซค์ทุบสามารถติด critical กับเป้าหมายที่ติดสถานะเผาไหม้ได้ ก็คือเราต้องทุบปกติให้มันติดเผาไหม้ก่อนพอทุบอีกรอบมันก็จะ critical นะครับซึ่งค่า cri เราก็จะต้องทำขั้นต่ำอยู่ที่ 210 หน่วย ถึงจะสามารถ cri มอนคีย์บอร์ดทุกตัวได้ตลอด ส่วนถ้าเราจะไปทุบในคอนเทนต์อื่น อาจจะต้องทำมากกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่ามันคิดแค่ 70% ของ critical ตัวละครเรา เลยแนะนำสำหรับคนที่งบเยอะเท่านั้นนะครับ คือมันต้องดัน stat ให้สูงๆหลายค่าครับ ส่วนสายที่ไม่คีก็ให้เราหาออฟแมว Fighting Spirit เอาไว้นะครับ ออฟแถวก็เป็น ATK เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ไม่ต้องหาคีเลยนะครับ และเราก็จะเล่นคู่กับขวานปลาหมึกเหมือนเดิม เพราะว่าตัวน้ำหมึกที่เป็น damage เสริม มันคิดเป็น Melee P damage ด้วย ส่วนค่า AG หรือว่า SPD ของทั้ง 2 สายให้เราหาจากการออฟแมวส่วนแฟชั่นจะดีกว่า เพราะว่า SPD ของสายรถเข็นเราทำเอาไว้ที่ 450%ก็พอครับ จากที่ผมได้ test มาจำนวนครั้งของการทุบ 20 วิของ SPD 450%จะทุบได้ 28 ครั้งนะครับ ซึ่งมันเท่ากับ SPD 500%เลยนะครับทำให้การทำ SPD อาจจะไม่ต้องเน้นเยอะมาก เราไปหา Off ATK เปอร์เซ็นต์จากอาวุธและเครื่องประดับเพื่อเพิ่ม damage จะดีกว่านะครับสำหรับสายหุ่นยนต์อันนี้จะทำง่ายหน่อยก็คือให้เราหาเป็นออฟแมว Fighting Spirit อันเดียว ออฟรองก็เป็น ATK เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ สายนี้เน้นสกิลไม่ต้องใช้ SPD ไม่ต้องใช้คีทำให้เราสามารถหาแค่ stat ATK กับ P damage อย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว เน้นเลือดเน้น ATK ประมาณนี้สำหรับสายวางป้อมขี่ยานนะครับเราควรเล่นเป็นสาย Critical ก็คือจะให้หาเป็น Off Sharp แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะว่าตอนขี่ยานจะ SPD เท่าๆกันนะครับไม่ต้องไปทุ่มหาให้เป็น 500%ก็ได้ แต่ถ้ามีไว้หน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้ป้อมธรรมดายิงไวขึ้นด้วย แต่หลักๆก็ให้เราหาค่าคี cri damage แล้วก็ ATK ครับสำหรับเฟืองสายรถเข็นที่เป็น Advanced Skill นะครับ จะเป็นตัว Earth Resonance Module ในเฟืองแดงเท่านั้นนะครับ สกิลมอไซค์ทุบมันถือว่าเป็นสกิลรถเข็นด้วยนะครับ และเมื่อเราใช้สกิลรถเข็นครบ 5 ครั้ง ตัว Earth Resonance มันจะทำงานนะครับทำ damage เพิ่มเติมมีโอกาส stun ด้วย อีกอันนึงก็เป็น Friendly Weapon นะครับ เพราะว่าตอนที่เรากด Overheat และทุบไปเนี่ยมันจะมีพื้นไฟออกมาด้วย มันเป็น damage ธาตุไฟนะครับ ก็จะช่วย boost damage ตรงนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับ Basic Skill ก็จะเป็นพวกใช้ boost damage อย่างเช่น Mana Link Reversal หรือว่า Momentum เอาไว้หา SPD เพิ่มเติมก็ได้นะครับ เฟือง Advanced สายหุ่นยนต์มีที่ใช้ได้ก็คือ Friendly Weapon เพราะว่าสกิลของหุ่นยนต์เนี่ยเป็น damage ธาตุไฟซะเยอะ แล้วก็เป็นพวกเฟือง Basic Skill อย่างเช่น Mana Link Boost ก็ได้สำหรับสายขี่ยานให้หาเป็น Omni Chip ไว้ก็ได้ครับ เพราะว่าการยิงตอนขี่ยานมันจะนับเป็น Normal Attack และเราก็จะสามารถใช้สกิล Fire Concentration ได้แรงขึ้น ระเบิดลงมาก็แรงขึ้น พวกการ์ด auto spell ต่างๆ ก็แรงขึ้นด้วย แล้วมันก็จะทำให้ตีธรรมดาแรงขึ้น เป็นการ buff กันไปกันมานะครับ ทีนี้พอมันเป็นการตีธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถหาเฟือง After Shock ไว้เพื่อหาค่า critical เพิ่มเติมก็ได้เช่นกัน ส่วนพวก Advanced Skill ก็จะเป็นเฟืองปาขวานนะครับ เพราะว่าตอนที่เราขี่หุ่นมีโอกาส auto spell ปาขวานด้วย ก็จะทำให้เป้าหมายมี P damage reduction ที่ลดลงนะครับอาจจะเห็นได้ว่าเฟืองมันยังขาดอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีเฟืองที่เราสามารถใช้ทุกสายเลย ก็คือเฟือง Link Portal ครับ เมื่อโจมตีจนครบจำนวนครั้งเราก็จะได้ P damage เพิ่มเติม เป็นเฟืองประจำอาชีพของพ่อค้าเลย ใส่ได้ทุกสายเลยนะครับ แล้วก็จะมี Basic Skill จากเฟืองแดงก็คือ Holy Light Shield ที่ทำให้เราได้ damage เพิ่ม 10%ฟรีๆ อันนี้ก็ใช้ได้ทุกสายเช่นกันครับการเตรียมการ์ดของ Mechanic ก็จะใช้คล้ายๆกันสำหรับสายรถเข็นที่ไม่คีและสายหุ่นยนต์นะครับ เราสามารถเตรียมการ์ดประดับไว้เป็น Injustice 2 ใบ นกฮูกปลอม 1 ใบ แล้วก็ Mantis อีก 1 ใบนะครับ ใครที่ไม่มีนกฮูกปลอมสามารถใส่ Mantis 2 ใบก็ได้ ส่วนสายรถเข็นคีและก็ขี่ยานเนี่ยให้เปลี่ยนจาก Mantis ไปเป็นโคบอลเพื่อเอาค่าคีเพิ่มเติม แล้วก็ตัวโคบอลเองเนี่ยได้ Strength ด้วยนะครับ ส่วนการ์ดอาวุธต่างๆให้หาเป็นการ์ดขนาดเผ่าเหมือนกันทุกสายเลยนะครับ สำหรับของสวมใส่เราก็จะเน้นไปที่ประดับเนาะประดับ 85 เนี่ยใช้เป็นนายรถ2ข้างไปเลย ประดับ 95 ใช้เซตของคิเมล่านะครับที่ทำให้ skill damage ของเราแรงขึ้น 15% cooldown 5 วินาทีนะครับสำหรับคนที่จะเล่นสายหุ่นยนต์กับสายขี่ยานเนี่ยให้ทำโล่เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอาวุธที่สนับสนุนของสายนี้เนี่ยมันจะเป็นขวานมือเดียวกับค้อนนะครับสามารถถือโล่ได้ก็ตีบวกโล่แล้วก็ทำโล่เอาไว้ด้วยนะครับของสวมใส่ส่วนแฟชั่นนะครับส่วนหัวสำหรับสายรถเข็นและหุ่นยนต์แนะนำเป็นหมวก White Lily นะครับมีโอกาสทำให้ damage ครั้งต่อไปแรงขึ้น ส่วนหน้าก็ให้ไปใส่ Luna Gift หรือว่าหน้าเทพนะครับ อันนี้ช่วยเรื่องของ SPD ได้ดี แล้วก็ได้วิ่งเร็วขึ้นด้วย ไม่ทับกับ AB ของพระนะครับ หุ่นยนต์ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ วิ่งเร็วมันเป็นของจำเป็นนะ หรือคนที่ไม่ชอบอยากทำ damage เลยเนี่ย ก็ไปใส่พวกแว่นตาเดียว หรือว่าแว่นตาของเซตกาชาตู้ล่าสุดนี้ก็ได้นะครับ ส่วนปากก็เดิมๆไปแมวหรือไม่ก็เป็นแมสเทานะครับ ส่วนชุดเนี่ยแนะนำเป็นเซตแต่งงานนะครับ เพราะว่ามันได้ melee P damage เพิ่มเติม ได้รีเลือดด้วยนะครับ ส่วนหลังให้เรารอชุดใหม่มาก่อนนะครับ เพราะว่าชุดนั้นอ่ะ ส่วนหลังจะได้ P damage เพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดว่า stat มันไม่เป็นไปตามเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็ให้เราใส่เป็นปีกเอลฟ์ไปก่อนก็ได้ มันได้ AGI เพิ่มแล้วก็ได้ cri defense ด้วยครับสำหรับการเตรียมตัวเพื่อไปเล่น Mechanic ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การดองของดองอะไรอื่นๆเนี่ยสามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำพูดคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้น feed แล้วก็ไม่พลาดกันด้วยนะครับ มาหากันในไลฟ์ได้อีกเช่นเคย โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคน บ๊ายบาย